สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ D.I.Y สไตล์ช่างโจมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสทำลำโพงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ จะมาพาเพื่อนๆ ต่อ aux นะครับวันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆต่อ aux เราจะต่อ aux จากตัวนี้นะครับผมปกติ ปกติแอมหลายๆตัวมันจะมีช่อง aux มาให้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะเพื่อนนะ aux ที่ให้มา ที่ ปกติทั่วไปก็คือจะเสียบเข้ากับตัวนี้ได้เนาะเสียบกับตัวนี้แล้วเราก็จะเอาขึ้นมา เป็น ตัวนี้นะครับเป็นรู เอาไว้เสียบข้างบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูเสียบ aux ข้างบนแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเราจะต่อสายแบบนี้แหละนะครับต่อสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ อันนี้ก็เสียบเข้ากับ aux ในแอมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างบนที่เพจของเรานะครับ อ่านี่ก็คือตัวนี้เลยเพื่อนนะเนี่ยตัวนี้ นะครับแต่ว่า แต่ว่าแอมรุ่นนี้นะครับมันไม่มีเพื่อน aux ที่ให้มามันเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ aux ที่ให้มาเป็นแบบนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจะต่อยังไงดีนะครับวันนี้ช่างโจมีคลิปดีๆนะครับมีวิธีมานำเสนอเพื่อนๆนะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมีสาย มันจะมีสายอยู่นะครับสี่เส้นนะเพื่อนนะจะมี ดำเออมีแดงดำขาวและเขียวเพื่อนนะ อ่าแล้วเพื่อนพลิกกลับมานะครับมันมีสีขาใช่ไหมครับมีสีเส้นฝั่งนี้ก็ต้องมีสีขาเหมือนกัน นะเพื่อน มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวพยายามซูมก่อน ติดสายตัวนี้เส้นหนึ่งด้วย เนี่ยเพื่อนนะฝั่งโน้นนะครับมันจะมีอยู่สี่สี่ขานะ เพื่อนก็ วิธีการนั้นเพื่อนนะก็เอาสาย aux ตัวนี้แหละนะครับเนี่ยที่เราใส่ในเพจของเรานี่แหละ ไอ้ตัวนี้มาแล้วก็เอามาตัดนะครับเพื่อนนะ ตัดตัวนี้เลยนะครับเพื่อนตัดตัวนี้เลย แล้วตัวนี้เราก็ มาหมุนใส่ข้างบนนะฮะเหมือนเป็นปกตินะครับคือตัวนี้นะ หมุนใส่ข้างบนปกติแล้วก็ตัวนี้ก็จะโยงมาเพื่อนนะเนี่ยเนี่ย ช่างโจตัดแล้วนะตัดแล้วมันจะมีอยู่แค่สามเส้นนะครับเพื่อนนะมีสามเส้นมันจะมีแดง แดง อ่า ขาเออแดงดำแล้วก็ขาวนะครับเพื่อนนะ อ่าเพื่อนคลิกมาดูฝั่งนี้ข้างล่างนะ อันนี้คือ เราก็ต่อ ต่อให้ตรงกันเพื่อนอันนี้ก็แดงดำขาว ขาที่หนึ่งคือ แดงขาที่สองดำขาที่สามคือขาวข้างบนก็ต่อเหมือนกันนะขาขาที่สี่นะสีเขียวนี้เพื่อน อย่าเพิ่งงงเดี๋ยวจะบอกนะครับผมขาสีเขียวนี้รอก่อนนะ อ่า ยังไม่ถึงบทนะครับยังไม่ถึงบทอ่านี่นะอ่าตอนนี้เราต่อขาที่หนึ่ง สอง สามให้เรียบร้อยนะครับมี แดงดำและขาวนะครับขา สีเขียวก็รอก่อนนะครับรอก่อน อ่าแล้วเพื่อนก็มาไล่ดูตรงนี้นะครับเพราะอะไรถ้าเพื่อนๆต่อแค่นี้มันจะไม่ดังนะเพื่อนนะยังไม่ดังนะ มันจะยังไม่ดังอ่า เพราะว่ามันมีสายสีเขียวยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม อ่ายังไม่ได้ ยังไม่ถึงบทอ่านี่ได้ถึงบทแล้วอ่าสายสีเขียว นะครับอ่าพลิกฝั่งนี้ดีกว่า อืม สีแดงนะครับ แดงซ้ายขาวขวานะครับ แล้วก็จะมีเขียว เขียวกับดำจะเป็นจะเป็นกราวเพื่อนนะเป็นกราว ถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ อ่าเราจะต้องเอา สีดำกับสีเขียว มาต่อใส่กันนะครับเพื่อนๆมาต่อใส่กัน อ่าโดยที่ผ่านสวิตช์เพื่อนๆนะเราหาสวิตช์สักตัวหนึ่งนะครับมาไว้ข้างบนนะครับมาไว้ข้างบนตรงนี้นะครับหาที่เจาะใส่นะครับหาที่เจาะใส่ สักที่หนึ่งนะครับดูจากข้างล่างว่าตรงไหนที่มันไม่ติดอุปกรณ์อะไรเราก็เจาะสักที่หนึ่งทำสวิตช์ใส่นะครับสวิตช์ จะเป็นสวิตช์เล็กๆนะครับแบบนี้ก็ได้เพื่อนนะอันนี้จะเป็น แบบ อาจจะเป็นสวิตช์เช็คแบตตัวนี้มันกดแล้วมันจะกระเด้งนะครับกดมันจะไม่อยู่เราก็เลือกเอาสวิตช์ที่มันกดแล้วอยู่นะครับเพื่อนนะ กดมันจะมีสองแบบกดอยู่กับกดไม่อยู่นะครับอันนี้จะเป็นกดไม่อยู่ปล่อยนะกด กดติดกดดับนะว่าอย่างนั้นนะครับผมเขาก็เรียกว่าสวิตช์กดปิดกดดับอันนั้นปกติแต่สวิตช์ทั่วไปก็จะเป็นสวิตช์ธรรมดากดแล้วอยู่นะครับแล้วกดอีกทีนึงก็เด้งขึ้นนะครับ อ่าจะเป็นกดปิดกดเปิดเพื่อนๆก็มาต่อ ต่อนี้เลยเพื่อนนะ สาย สายเส้นสีเขียวกับสีดำเพื่อนเอามาต่อกันเลยนะครับเมื่อเรา ใช้งานเนาะเรา เอาเดี๋ยวผมหาก่อน สาย aux นะครับสมมติ แบบนี้เพื่อนนะ อ่าเพื่อนเสียบเข้า เข้าช่องนี้เลยนะ เสียบเข้าปกติแล้วตอนนี้เราก็เสียบ อีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนนะก็เสียบเข้าโทรศัพท์ของเรานะครับพอเราเสียบเข้าโทรศัพท์ของเราแล้วตอนนั้นเราอาจจะเปิดบลูทูธอยู่นะเพื่อนนะพอ พอเราจะเปลี่ยนมาเป็น aux แล้วก็กดสวิตช์ตัวนั้นนะครับ กด กดเปิดสวิตช์ตัวนั้นปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนจากโหมด aux เออเปลี่ยนจากโหมดบลูทูธเป็นโหมด aux เพื่อนนะอ่าแค่นั้นเองพอเรากดกลับไปใหม่นะครับ คือกดเปิดก็จะเป็นเปิด aux ถ้ากดปิดออกมานะครับ กดปิด ก็จะเข้าสู่หมวด บลูทูธปกติเพื่อนนะ นี่มีคลิปลับดีๆมานะเพื่อนๆท่านไหนที่มาเจอ แอมแบบนี้นะครับแอม มันจะเป็นแอม พวกแอมยี่สิบห้าวัตต์นะเพื่อนนะยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า อะไรเงี้ยแอมแอมตัวเล็กๆเรามาทำลำโพงเล็กๆแบบนี้นะเพื่อนนะ อ่า เนี่ยเรา มาต้องมาโม aux เองนะเพื่อนนะเพราะว่าถ้าเราจะใส่แบบนี้เพื่อนนะเพื่อนๆก็จะต้องต่อเจาะตู้เป็นสองรูนะสองรูเพื่อนๆอาจจะไว้ที่ข้างหลังฝาหลัง ก็ก็ก็ทำได้นะเพื่อนนะจะไปไว้ที่ฝาหลังก็ทำได้แต่ว่า บางทีมันจะค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะว่ามันจะต้องเจาะ ไม้ฝาหลังของเราให้ลึกเข้าไปนะครับให้ลึกเพื่อที่จะให้ไอ้ตัวเนี้ยมันโผล่ออกมาเยอะพอที่จะเสียบได้ด้วยนะเราก็จะต้องคว้านนะครับคว้านไม้ของเราแล้วก็ยัดมาจากข้างหลังนะจากข้างหลังออกมาข้าง เอายัดมาจากข้างในนะจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อนๆก็จะลำบากต้องไปไปคว้านนะครับคว้านรู อันนี้ก็เอาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยเพื่อนก็ เปลี่ยนนะ ไม่ใช้ตัวนี้ก็เอาออกนะครับเอาออกแล้วก็ใช้แค่สายสีสีเขียวกับสีดำมาทำเป็นสวิตช์แล้วก็สีแดงกับสีขาวเพื่อนก็ตัดออกไป นะตัดออกไปแล้วก็ ไอ เทปพันหรือ เอา ไอ อะไรมาพันพันหน่อยไม่ให้มันไปช็อตตัวอื่นนะเพื่อนนะ อ่าเราก็จะทำต่อแบบนี้เลยเพื่อน เห็นไหมไม่ยากเพื่อนนะไม่ยากนะวันนี้ก็ ช่างโจก็มีคลิปมานำเสนอเพื่อนๆนะ มาโชว์เพื่อนๆแค่นี้นะครับนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมีสไลด์ดียังไงเดี๋ยวแวะมา บอกเพื่อนๆอีกนะครับนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม